ครับที่เห็น ในคลิปนี้ก็คือ อาหาร อาหารไรแดงนะครับที่เรา ปั้นเป็นก้อนลงไป นะครับ สังเกตมีลูกปลากัดด้วยนะครับ ก้อนแรกก็โดนไรแดงกินเกือบหมดแล้วนะครับละลายเกือบหมดแล้ว ก้อนกลมๆนั่นก็คือก้อนที่ให้ลงไปใหม่นะครับวันนี้นะครับ ครับวันนี้ก็จะพามาดูวิธีการอนุบาลลูกปลากัดแบบใหม่นะครับ เหมาะสมมากนะครับสำหรับโฮมบรีดนะครับ และ ท่านที่มีพื้นที่น้อย เป็นการ อนุบาลลูกปลากัด แบบง่ายๆนะครับ ที่สำคัญประหยัดไรแดงนะครับ ลูกปลาก็ได้กินไรแดง ตัวเล็กๆนะครับสดๆนะครับตัวเล็กที่แตกตัวออกมาใหม่นะครับ ลูกปลาก็จะได้กิน ต่อเนื่องนะครับ ซึ่งวิธีการนี้นะครับเราก็จะเลี้ยง ไรแดงควบคู่ไปกับ ปลากัดในบ่ออนุบาลปลากัดนะครับ ไรแดงก็จะกินอาหารนะครับ ที่เราให้ลงไปนะครับก็จะแตกตัวออกมาเรื่อยๆนะครับลูกปลาก็จะคอย จับกินลูกไรแดงนะครับที่แตกตัวออกมาใหม่ๆนะครับ เป็น อาหาร เปิดปากลูกปลาอย่างดีนะครับไรแดงนะครับ มือใหม่บางท่านนะครับอาจจะไม่เข้าใจอาจจะกลัวว่าลูกปลาจะ กินกินไรแดงไม่ได้นะครับเพราะ ลูกปลาตัวเล็กนะครับ จริงๆแล้วลูกปลานะครับเขาก็ ไม่ได้กินไรแดงตัวโตนะครับที่เรามองเห็นแต่ลูกปลาจะกิน ไรแดงตัวเล็กนะครับที่แตกตัวออกมาใหม่ นะครับซึ่งเรามองไม่เห็นนะครับต้องใช้ กล้องที่มีความละเอียดพอสมควรนะครับซูมเข้าไปถึงจะเห็นนะครับ ไม่ต้องกลัวนะครับ นะครับ ไฮไลท์ก็อยู่ตรงนี้นะครับนะครับการให้อาหารไรแดงควบคู่กันไปนะครับ ไรแดงก็จะมาตอมกิน อาหารนะครับแล้วก็จะแตกตัวนะครับ ให้ลูกปลากัดได้กินนะครับ นะฮะที่เห็นนี่ก็คืออาหารก้อนกลมนี่คือเพิ่งให้ไปวันนี้นะครับ ก้อนแรกก็จะละลาย ละลายเกือบหมดแล้วนะครับ เราก็จะให้ตั้งแต่ วันแรกเลยนะครับวันแรกที่ เรา เอาลูกปลาลงบ่อเลยนะครับ อายุลูกปลาสามวันนะครับหรือห้าวันนะครับนับจากจาก จากได้ไข่นะครับจากที่ได้ไข่ปลานะครับนับมาห้าวันนะครับ ก็เอาลงที่กว้างเลยนะครับแล้วก็ ให้ไรแดง พร้อมด้วยอาหารเลยนะครับอาหาร อาหารไรแดงก็ ให้ประมาณ ขนาดเม็ดข้าวโพดนะครับ นะฮะนี่ก็ จะเห็นว่าอีกวันหนึ่งนะครับไรแดงเขาก็กินอาหาร นะครับ หมดลงไปแล้วนะครับก็เหลือ เหลือนิดหน่อยนะครับนะฮะเนี่ย เวลาไรแดงเขากินนะครับก็จะไม่ฟุ้งนะครับอาหารจะไม่ฟุ้ง เขาก็จะกินแล้วก็ อาหารก็จะ หายไปเฉยๆนะครับ นะครับ น้ำไม่เสียนะครับเราเลี้ยงวิธีการนี้แล้วก็จะเติมน้ำไปทุกๆสองวันก็ได้นะครับอ่า นะครับนี่ก็มาเติมน้ำนะครับ เติมน้ำแล้วก็จะเทอยู่ให้อยู่ตรงข้ามกับ ที่เรากรองอาหารไว้นะครับจะไม่ได้โดนอาหารไรแดงนะครับอาหารจะได้ไม่ฟุ้งนะครับ เติมทุกสองวันก็ได้นะครับเติมขึ้นมาสัก สักสองนิ้วนะครับ สองวันเติมครั้งหนึ่งก็ได้นะครับเราก็จะไม่เปลี่ยนถ่ายน้ำนะครับ สองวันเติมครั้งหนึ่งเติมให้สูงขึ้นมาประมาณสองนิ้วนะครับ นะฮะ นะครับวิธีการ อนุบาลปลากัดแบบนี้นะครับก็ถือว่าว่าเป็นวิธีการ ที่ยัง ยังใหม่นะครับ คนก็ยัง หลายท่านนะครับยังไม่ได้ทำนะครับไม่ได้ทำตามคลิปนี้ผมก็ ทำออกมาเป็นคลิปที่สองแล้วนะครับสำหรับวิธีการอนุบาลลูกปลาแบบนี้นะครับเห็นว่า ได้ผลนะครับแล้วก็ เป็นวิธีการที่ง่ายนะครับ ลูกปลาโตสม่ำเสมอดีนะครับแล้วก็ แนะนำสำหรับโฮมบรีดนะครับท่านที่มีพื้นที่น้อยนะครับแล้วก็ มีปริมาณไรแดงไม่เยอะนะครับก็สามารถอนุบาลลูกปลาได้นะครับ นะฮะเห็นไหมฮะเขาจะกินนะฮะหายไปแล้วนะครับอาหารก็จะหายไปอย่างนี้นะครับอาหาร ที่ไรแดงเขากินไปนะครับ วันนี้ก็จะมาเติมนะครับเติม เติมอาหารลงไปนะครับนะฮะไรแดงก็ เริ่มบางแล้วพอปลาเริ่มโตแล้วนะครับ เริ่มโตเริ่ม เริ่มกินเยอะแล้วนะครับ วันนี้ก็จะมาให้อาหารนะครับเติมอาหารไรแดงลงไปนะครับ พร้อมทั้งเติมไรแดงลงไปนะครับนี่ครับ ขนาดประมาณเม็ดเท่า เท่าเม็ดข้าวโพดนะครับนะหย่อนลงไปเลยประมาณเท่าเม็ดข้าวโพดนะครับ แล้วก็ไรแดงแล้วก็ ให้ลงไปนะครับ นี่เพิ่งให้ครั้งที่สองนะครับ เพิ่งให้ไรแดงครั้งที่สองนะครับอายุปลา แปดวันแล้วนะครับ วันแรกเราให้ที่สามวันนะครับ นะฮะนี่แปดวันเพิ่งให้นะครับ จะเห็นว่าเราจะประหยัดไรแดงนะครับแล้วก็ง่ายนะครับ เนี่ยเพิ่งให้ไรแดงไปครั้งที่สองนะครับอายุลูกปลาแปดวันแล้วนะครับ ครั้งแรกก็ให้ที่อายุลูกปลาสามวันนะครับ นะครับ หรือห้าวันนับจากได้ไข่นะครับนับจากได้ไข่มาห้าวันนะครับเอาพ่อปลาออกแล้วก็เอาลูกปลาลงที่กว้าง แล้วก็ให้ไรแดง แล้วก็หย่อนอาหารไรแดงลงไปด้วยนะครับ ขนาดเท่าเม็ดข้าวโพดนะครับ เนี่ยแปดวันนะครับเพิ่งให้ อาหารไรแดงไม่ใช่ครับให้อาหารไรแดงก้อนนี้ก้อนที่สามแล้วนะครับ ก้อนที่สองได้ให้ที่ หกวันนะครับลูกปลาหกวันให้สามวันหกวันนะครับแล้วก็มาแปดวัน นะครับ หลังจากอาหารก้อนนี้หมดแล้วก็ ไม่ได้ให้แล้วนะครับก็จะเป็นให้ไรแดงนะครับให้ไรแดงสดเลยไม่ได้ ให้อาหารไรแดงแล้วนะครับนะครับพอก้อนนี้หมดแล้วก็ จะพอนะครับแล้วก็จะ ให้ไรแดงอย่างเดียวนะครับเพราะ ลูกปลาโตแล้วนะครับพอสิบวันเนี่ยเขาจะเริ่มกินไรแดง กินไรแดงตัวโตได้แล้วนะครับคราวนี้ก็จะ เริ่มกินไรแดงเยอะแล้วนะครับ นะครับกับวิธีการง่ายๆนะครับ เห็นว่าได้ผลนะครับก็เลยนำมาถ่ายทอดกันนะครับ สำหรับท่านใดนะครับที่สนใจดูแล้ว ดูคลิปแล้วยังไม่เข้าใจก็ สอบถามกันมาได้นะครับสอบถามกันมาได้นะครับ เหมาะมากนะครับเหมาะมากสำหรับท่านที่ มีพื้นที่น้อยนะครับโฮมบรีดนะครับ อนุบาลลูกปลากัดง่ายๆนะครับ ประหยัดไรแดงนะครับ ลูกปลากัดได้กิน ไรแดงสดๆแน่นอนนะครับ กับวิธีการอนุบาล ลูกปลากัดง่ายๆนะครับ ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์นะครับ หวังว่าจะเป็นประโยชน์สำหรับ มือใหม่ทุกท่านนะครับหรือท่านใดที่ พื้นที่น้อยนะครับ ก็ สามารถนำไปใช้ได้นะครับ สำหรับท่านใดนะครับที่ดูแล้วไม่เข้าใจก็สอบถามกันได้นะครับ นำไปใช้ได้เลยนะครับนำไปปฏิบัติได้เลยนะครับ อนุบาลลูกปลา ง่ายๆแบบนี้นะครับ ทำไปแล้วจะติดใจนะครับ <laughs> ง่ายจริงๆนะครับ ให้ ไรแดงแค่ สองครั้งลูกปลาก็อายุถึงสิบ สิบวันนะครับ นะฮะเราก็จะไม่ให้อาหารแล้วนะครับพอก้อนนี้หมดไปเราก็จะไม่ให้อาหารไรแดงแล้วนะครับ โอเคครับคลิปนี้ก็คงจะแค่นี้ นะครับนำมาเสนอนำมา เล่าสู่กันฟังนะครับ นะครับขอบคุณนะครับที่ติดตามรับชมนะครับ สวัสดีครับ